เต๋าฉัตรพลขวัญบัวครับผู้สมัครสก.เขตทุ่งครุพรรคไทยสร้างไทยทีมคุณหญิงสุดารัตน์คนพื้นที่สายเลือดทุ่งครุต้องฉัตรพลเบอร์3ครับ ก็คือเต๋าเกิดและโตอยู่ที่พื้นที่เขตทุ่งครุ เต๋าก็คือพนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนพี่น้องชาวทุ่งครุทั่วไปที่ตื่นเช้าตั้งแต่6 โมงเพื่อไปทำงานอยู่ทางหลักสี่ทางนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นปัญหาของทุ่งครุเราไม่ว่าจะเป็นรถติดเราไปทำงานด้วย กระปี้กระเป๋าแต่เช้ากลายเป็นเราต้องมานั่งเครียดอยู่บนรถ ซึ่ง กว่าจะไปถึง ถ้าไม่ทันโดนหัวหน้าด่าอีก ซึ่งอันนี้ครับทำให้เต๋าเล็งเห็นว่า เต๋าควรจะเข้ามาสืบสานต่อจากคุณพ่อซึ่งเคยเป็นอดีตสก.เก่าของทุ่งครุเราก็คือท่านสก.โสภณขวัญบัวครับ พ่อโสภณนะครับก็คือเป็นอดีตสก.ช่วงประมาณปี 44 ครับช่วงนั้น ซึ่งช่วงนั้นนะครับก็คือเขตทุ่งครุของเราคุณพ่อก็คือเชื่อมถนนระหว่างประชาอุทิศ 54 ออกทางพุทธบูชา 36 ซึ่งปัจจุบันเนี้ยถนนเส้นนั้นถือเป็นเส้นทางหลักที่เป็นการเชื่อมต่อระหว่างถนนประชาอุทิศกับพุทธบูชาครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวทุ่งครุเราถ้าสมมุติเต๋าได้มีโอกาสเต๋าก็มีความตั้งใจที่จะนำสิ่งดีๆที่คุณพ่อเคยทำไว้เพื่อมาทำประโยชน์ให้พี่น้องชาวทุ่งครุเรา คือหลักๆเลยครับปัญหาหลักของทุ่งครุก็คือน้ำท่วมซึ่งถามว่ามันเกิดจากอะไรเราต้องย้อนไปว่าทุ่งครุเคยขุดลอกท่อครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นมานานแต่ว่าในช่วง8 ปีที่ผ่านมาที่ทำให้เราไม่มีผู้แทนที่เกิดจากการเลือกตั้งเข้ามารับฟังเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องครับอีกทั้งผู้แทนที่แต่งตั้งขึ้นมาบางครั้งอาจจะไม่ใช่คนพื้นที่เราซึ่งเขาไม่ทราบปัญหาของคนพื้นที่เราดีเท่าคนพื้นที่เราครับ ถามว่ากดดันไหมเราก็กดดันแต่ว่าเรามีความมุ่งมั่นความตั้งใจที่เราจะมารับใช้พี่น้องของเราจริงๆครับมันเลยทำให้เราทำงานเต็มที่ก็คือเราลงหาพี่น้องเองถ้าผู้สมัครลงไปเองเนี้ยประชาชนได้เห็นประชาชนอยากพูดคุยด้วยอยากระบายว่าทุกข์ที่เขาเจอปัญหาที่เขาเจอคืออะไรเรียกว่าลงมาทุกชุมชนแล้วครับเดินเข้าไปหาชาวบ้านด้วยตัวเองทุกบ้านครับวันนี้ครับถึงผมจะเป็นน้องใหม่ทางการเมือง หน้าใหม่ในเขตทุ่งครุแต่ประสบการณ์ที่คุณพ่อผมเคยทำและผมได้ติดตามมารับรองผมดูแลพี่น้องดีแน่นอนครับ ถ้าสมมุติเต๋าได้รับโอกาสจากพี่น้องชาวทุ่งครุนะครับรับเลือกเป็นสก.เขตทุ่งครุ สิ่งแรกที่เราตั้งใจจะทำคือเราจะขุดลอกท่อระบายน้ำทั้งเขตไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือหมู่บ้านเอกชนต้องได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมอีกทั้งพี่น้องประชาชนต้องสามารถตรวจสอบการทำงานได้ไม่ใช่ว่าเอารถแมคโครมาขุดตามคลองแค่มาจิ้มจิ้มแต่คุณไม่ได้ตักขยะขึ้นมาจริงปัญหานี้มันก็ยังไม่ถูกการแก้ไขอยู่ดีครับถ้าเราได้รับเลือกเราพร้อมทำงานทันทีครับ ก็คือ เป็นพรรคที่คุณหญิงสุดารัตน์เป็นประธาน ซึ่งท่านมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนตัวเล็ก ถามว่าคนตัวเล็กก็คือประชาชนทั่วไปพ่อค้าแม่ค้า เขตทุ่งครุของเรามีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมาก มีประชาชนที่อยู่ในฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยอยู่ บางที่อาจจะอยู่ปานกลางประมาณนี้ ยังมีความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นต้องกู้นอกระบบ หรือจะเป็นการศึกษา หรือจะเป็นด้านสาธารณสุข ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องของเราครับ พี่น้องชาวทุ่งครุครับ เขตทุ่งครุของเรามีลูกหลานที่มีความรู้ความสามารถที่เป็นสายเลือดของทุ่งครุผมอยากขอโอกาสจากพี่น้องนะครับ ให้โอกาสลูกหลานชาวทุ่งครุได้ดูแลทุ่งครุครับ เบอร์ 3 นะครับ วันที่ 22 พฤษภาเข้าคูหาบัตรสีชมพูกาเบอร์ 3 บัตรสีน้ำตาลนะครับ กาเบอร์ 11 ผู้ว่าสิทธาธิวารี ทีมสุดารัตน์ครับ